นำพาพี่น้องให้มาพบ การล่ำแบบเป็นเรื่องเป็นเล่าวจักน้อยนะครับ บ่ได้เต็มรูปแบบมื้อนี้สิให้ผู้ใดรับบทเป็นอหย่างแน่นะครับใน3คนนี้นะครับ เคยแสดงเป็นตัวใดตัวใดเดี๋ยวสิให้พี่น้องเขาเลี้ยงเขาเล่าจักน้อยนะครับครับบ่ถือว่าหลายเป็นน้ำจิ้มนะครับ สำหรับคุณแม่นวลจันทร์ในเสรับบทเป็นแววตานะครับ แววตานี่ก็คือนางเอกเรื่องล่ำของเขาก็คือ สมมติมื้อนี้ก็คือเรื่องสองแก้วกำพร้าหยาดน้ำตาลูกคนจนนะครับ คุณแม่นวลจันทร์นี่ให้รับบทเป็นแววตาคือนางเอก ส่วนคุณแม่ติ๋มนี่ ให้เป็นย่านะครับก็คือย่าจอมศรีนะครับ ส่วนคุณแม่เซียนเนี่ยให้รับบทเป็นสุวรรณานะครับ สุวรรณาเนี่ยก็คือแม่ของแววตาเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เปิดฉากแรกเลยนำพาพี่น้องพบครับย่าจอมศรีมันม้วนครับฉากนี้ครับหมอแคนขึ้นครับผม เอาย่าจอมศรีก่อนเลย
นางกะโอ้ยลูกกะโอ้ยย้อนกายแจชลาการ สังขารคนอนิจจังดังคำสอนสี แรงไงสาวยาจอมสีได้นังโจม วางน้ำหลานสองคน สุวรรณานั้นกะไข่ บ่มีมือสิสวงเสา นี่น้อง โอ้ยจะมันเหลือใจหลาย เอายาหยังมาปัวลูกไผ่กับบ่มีสวงมีเศร้าจักเถื่อสุวรรณากินอันใดลงไปกะเทิงหากเทิงขายพวงกันน้ำหลานสองคนนั่นล่ะ
เฮาสิไปหาเงินทางใดมาปัวอีแม่แล้วค่อยสิสวงสิเศร้าไป
จังว่าน่ะ
ก็บ่เศร้า
คันว่า ให้หน้าผาตุ่มเฮาก็มีไหลสองไหลคันสิขายมาปัวแม่มึงเบิดสี่มันก็สิมีแนวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่
ตอนนี้คือแม่สุวรรณาป่วยนะครับ
แม่มื้อนี้แม่
ป่วยยากับมาพันละนา
แม่ก็บ่
หาอยู่หายาทางไหนมาปัวบ่ทรงบ่เศร้า
เอ้ยเฮ็ดจังได
เอา หลังจากนั้นแหละแม่สุวรรณาก็สิล่ำให้พี่น้องฟังม่วนๆครับ
กินยาแล้วเป็นจังไดล่ะแม่
เอาหลังจากกินยา
แต่ยาตกท้องโอ้ยล่ะเอ้ย
โอ้ยตั้งใจดีๆสุวรรณาเอ้ย
ซอย
บ่เป็นหยังดอกแม่
โอ้เตยาตกท้องสุวรรณา สังเป็นตาง
เป็นจังไดแม่
สุวรรณาเอ้ยสุวรรณา
เอ้ยซอยแม่เน่
ตั้งใจแม่ตั้งใจจังไงก็เศร้า
ซอยแม่เน่ คือจังจวงที่แตกมัง
ตั้งใจดี
เอินว่าสั่งลา
เอาแม่ ค่อยอ่อนลงสั่นเอา สุวรรณาเอา
ไปไว้แต่แม่
ในที่สุดครับแม่สุวรรณาก็เลยสิ้นใจนะครับผม
แววตามอ งดูหน้า พี่พงเอ๋ยน้ำตา ไหล
เฮ็ดจังไดล่ะเอ้ยแม่มึงตายแล้ว
เมื่อความหวังแล้วละอายพี่ชายเอ๋ยสิเพิ่งพาย แม่เฮาตายไปแล้วไผเด้น้องสิมา ลำ ยามกลางคืนกลางค่ำไผสิมา ปากเว้ายามแววเข้าดอกบอนนอ อ่อนสอนเด มองดูร่างแม่แล้วสลดลาลาอกเด โน
แม่บ่คืนดอกแววเอ้ย
น้ำตาตกลงคองกะเราคืนนอกินไว้ แววตาวอนวอนเดินแม่สุวรรณาเอ้ยขึ้นมา ก่อน แม่
สุวรรณาเอ้ย
เอินทอได้แล้วกะจอย มันดาคอย บ่อวยคืน แม่เอ๋ย
ครับ นี่คือ อีกฉากหนึ่งในการไอ้ สองแก้วกำพร้านะครับ ก็คือฉากของแม่สุวรรณานะครับ ได้ตายแล้วก็แววตาก็ได้ล่ำให้พี่น้องฟัง